สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลูกสาวก็ตื่นดิ้นผู้เดียวพี่น้อง โอ้ มีบ่อนนอน มีປິ່ນໄປເນາະ. ແຕ່ແມ່ບໍ່ສົນໃຈເພິ່ນຊິເຮັດແນວໃດ.
เอ้ย บ่ขึ้นมาแล้วลูก มาเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เฮ็ดหยังนะ หือ ให้พ่อนะ ฮ้องพ่อไป ທຸຈ້າລູກຫຼ້າ. ຕະນ້ອຍໆ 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 ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ບໍ່ຂຶ້ນເດີ້ ເດີ້ ຫົວປົກເດີ້. ບໍ່ອົມລູກຫຼ້າ ບໍ່ອົມຫຼາຍ ບໍ່ອົມຫຼາຍ ອ້ວກແຕກນະຫະ. ວາຍ ວາຍ ເຮັດຫຍັງອັນນີ້ ເຮັດຫຍັງອັນນີ້ ເຮັດຫຍັງນີ້? <laughs> ອຸ້ຍ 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 ຢັນມາໂລດອັນນີ້ ຢັນມາໂລດ. ເຮັດຫຍັງນະ ຢາກໄດ້ຫຍັງນະ ອີຫຼ້າຊິເອົາຫຍັງນະ?
ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດ ຫຍັງ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ຮະ ຕະໄດໄດ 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 ຜູ້ໃດ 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 ຕຸ້ມຜ້ານີ້ນາງ ຕຸ້ມຜ້າ ມັນຊິດຶງອອກວ່າຊະ ມັນຊິດຶງອອກວ່າຊະ. ປຸກພໍ່ບຸນບໍ່ລູກບໍ່? ປຸກອີ່ພໍ່ບໍ່? ອາ ແຈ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 ນະບໍ່? ເບິ່ງຕຸ້ມໃນຜ້ານີ້ ເອົາ ເອົາ ມັນໜາວແລ້ວຫະ ຕຸ້ມຜ້າລູກລະ ຮ້ອງອີ່ພໍ່ບໍ່? ອາ ແຈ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 ນະ ອາ ແຈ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  ອາ ແຈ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  ອາ ແຈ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  ແຈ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  ຮ້ອງອີ່ພໍ່ບໍ່ລູກບໍ່? ເບິ່ງຫາ ມືນ້ອຍເຢັນແທ້ນີ້ ມືນ້ອຍເຢັນແທ້ ຕຸ້ມຜ້ານະກວ່າມືນ້ອຍນີ້. ຕຸ້ມຜ້າ ຕຸ້ມຜ້ານະ ໜາວນະ. ຈຶ່ງແທ້. ອາ ເຈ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 .
มาเลย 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 จึ้งแท้ มาเลย จึ้งแท้ มาเลย <laughs> มาจะได้ จึ้งแท้นี่ เห็นยังนี่ หนาวบ่ หืม จิกมือแม่กะ จิกมือหน่อยแม่กะ จิกมือหน่อยแม่กะ บ่ให้ลิ้นกะ จิกมือหน่อยกะ จิกมือหน่อยแม่กะนะ จิกมือหน่อยแม่กะนะ ชึ่งไง จืดจืดจืด จืดจืด ชึ่งนะ ชึ่งนะ ว้า ชึ่งอะ ชึ่งอะ แม่จ่อยหั่นเอามือเมี้ยนบ่ เสื่องมือโตเมี้ยนบ่ เบิ่ง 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 แม่ตุ้มให้นี่ มันหนาวนะ โตมีแต่ยันออก จืดจืดจืด จืดจืดจืด ฮะ ชึ่งแท้ หนาวบ่ หนาวบ่ อือติ ไผสิอือ ลอยแหละ ลอยแหละ มาเลย มาเลย มาวาสนา วาสนาจะจึ๊ด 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 ฟังแม่สิถามนี่ หนาวบ่ อีหล่าหนาวบ่ หนาวบ่ บ่ หึ อีหล่าหนาวบ่ บ่ หนาวแฮงบ่ บ่ หึ อีหล่าหนาวบ่ อีหล่าคือตื่นแต่เช้าแท้ หนาวบ่ หึ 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 อีหล่าอยากได้การ์ตูนบ่ บ่ เจ้าอยากได้การ์ตูนบ่ บ่ ใส่ขี้ตาตื่นมา มีขี้ตาซ้ำตื่นมา เห็นโทรศัพท์แล้วบัดนี้ ธุจ้า ธุงาม ธุงาม เห็นโทรศัพท์ ธุจ้า เอามาใหม่ เอาใหม่ ธุ ธุจ้า อะ ธุจ้า ธุ ธุงาม ธุจ้า ธุจ้าป้าลุง ธุจ้าป้าลุง ถือจ้า นั่น อีพ่อมิดคิงนะ อื้อ ว่ะ อีพ่อมิดคิงแล้ว อื้อ ว่ะ ว่ะ นาฬิกาบ่ นาฬิกาปลุกแม่บ่ หึ หึ นี่คือนาฬิกาข้อยเด้อ นี่เด้อ ป้าลุงเอ้ย นาฬิกาข้อยเด้อ นี่เด้อ หนาว หนาวบ่ หนาวบ่ สิห่อหมี่ ห่อหมี่ฝากอีพ่อนี่ หาหน่อยอีพ่อนี่ เอ๊ะ คันดู หือ หนาวบ่ หนาวบ่ โตมีแต่ถีบผ้าออก มีแต่สิห่อเมี้ยนแบบนี้แหละ จะ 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 อุ้ย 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 มือน้อยนี่นะ มือน้อยนี่นะ อ่ะ ไฮไฟ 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 หือ จึง ไฮไฟ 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 จึง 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 ไฮไฟ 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 จึง จึง หมีน้อยบ่ หมีน้อยบ่เฮ้ย บ่ ฮะ เฮ็ดเสือบ่ เออ จ่มยังนี่ จ่มยัง หือ จ่มหยัง อู้ ว้า บ่ละ หือ หือ อัว อัวบ่ลูก อีหยัง อีหยังอัว ฮะ คืออีหยัง มันคืออีหยัง โอ้ สิแกะออกก็เป็นบ่ แกะออกก็เป็นบ่ แกะออกก็เป็นบ่หมีน้อยนี่ แกะออกก็เป็นบ่หมีน้อยนี่นะ หมีน้อยนี่นะ หมีน้อยอีพ่อเด้นี่ หมีน้อยอีพ่อเด้นี่ ว่า บ่ลูก โอ้ คานหาลาวไป มื้อนี้คือบ่คานไปหาลาวมื้อนี้ ว่า ฮะ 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 อูอา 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 บ่ หาวนอนบ่ เอามาให้ไผ ให้ไผ ให้ไผ เอามาสิให้ไผ จึ๊บ ตึ้ม ตึ้ม ให้ไผ ให้ไผ มือหน่อยเย็นแท้ มือหน่อยเย็นแท้ หนาวบ่ อุ่นบ่ อุ่นคักบ่ลูกบ่ โอ้ ตุ่มเพิ่นเมีย ช่ำบ่ตัดนี่ขาเพิ่นใส่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ อันนี้มันสั้นกว่า ตอนพ่อเพิ่นสั่งมานะ เพิ่นบอกว่าเด็กน้อย 7 เดือน 7-8 เดือนถึง 3 เดือนบ่ 3 เดือนอีหยังเพิ่นฮ้องอะ 7-8 เดือนขึ้นใส่ได้เบิดอีหยังซี้นะ มาใส่บ่ได้เจ้ย ตัดขาเจ้ย บ่ ตัดขามีไต้ กัดนี่ขามีจ้อยนี่ ชื่นใจเด้ ยาดมแม่จ่อยได้นี่ได้ ยาดมข่อยได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ นาฬิกาปลุกก็อยู่นี่ อันนี้ นาฬิกาปลุกก็อยู่นี่ ยาดมก็อยู่นี่ ยามีแฮงก็อยู่นี่ อันนี้บ่ ยาแอบก็อยู่นี่ อันนี้บ่ ບໍ່ ມື້ວານນີ້ອີ່ຫຼ້າຮ້ອງຫຍັງມື້ວານນີ້ ໄປເຮືອນອີວິວບໍ່? ຮະ? ອີ່ຫຼ້າຮ້ອງຫຍັງ ກຽດກີກບໍ່? ຫຶ? ອີ່ຫຼ້າບໍ່ໄດ້ຢ່າງໃຈຈ້ະບໍ່? ຮ້ອງບໍ່? ບໍ່ ເອີຍ. จ๊ะเอ๋ หมีน้อย จ๊ะเอ๋ หมีน้อย ເບິ່ງດູເບິ່ງ ໝີນ້ອຍໄປແລ້ວ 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 ຕູມ ວ້າຍ ເຫັນແລ້ວນີ້ ໝີນ້ອຍຫວາ ໝີນ້ອຍ ໝີນ້ອຍ. ໂອ້ຍ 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 ຢ່າດຶງພໍ່ແມ່ຈ່ອຍ ໂອ້ຍ ເจ็ບເດ້. ມືນ້ອຍນີ້ ຕີກັນ ເບິ່ງ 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 ຕີມືນ້ອຍກັນເບິ່ງ. ມືນ້ອຍດື້ບໍ່ນີ້? ເບິ່ງ ແມ່ຊິຕີມືນ້ອຍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ມືນ້ອຍນີ້ ມືນ້ອຍນີ້ນາ. ມືນ້ອຍຂີ້ດື້ບໍ່? ຫື? ຫື? ມືນ້ອຍຂີ້ດື້ບໍ່? ນີ້ ກິ້ງຫາຍພໍ່ໄປ ເອົາໄປ. ເຈັບງໍແຫຼະ. ເຈັບງໍແທ້. ໃຜຊິດຶງລົງ? ອີ່ຫຼ້າດຶງຂຶ້ນບໍ່? ດຶງຂຶ້ນຊິ. ຫື? ຫື? ຊອບງອນງ່ອງແທ້ ຊອບງອນງ່ອງແທ້ ຊອບງອນງ່ອງແທ້. ຍິ້ມດີກວ່າ ຍິ້ມດີກວ່າ. ຢ່າຫຼິ້ນພໍ່ແມ່ກູເອີຍ ເຈັບເດ້ນັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ດຶງກະລົກໄດ້ແທ້ນີ້ ເຈັບເດ້. ໄປຫາພໍ່ໄປ ຫາພໍ່ໄປ ກິ້ງຫາພໍ່ເລີຍ ໄປ ໄປ. ປຸກພໍ່ເພິ່ນ <laughs> ພໍ່ເອີຍ ເພິ່ນນະ <laughs> ລາວບໍ່ຕື່ນບໍ່ລູກ?
ตกนะหา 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 มา เบิ่ง เบิ่ง แม่สิให้ลงหาดีๆ เบิ่ง เบิ่ง หมีน้อยลงไปหาพ่อละบาดนี้ <laughs> คือกระตุ้นนะนี่ คือกระตุ้นนะ
มาตอนนี้ลูก
พ่อเอ้ย พ่อเอ้ยอยู่
เบิ่ง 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 อีหล่ามาตอนนี้นี่ อีหล่ามาตอนนี้ลูก เบิ่ง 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 โอ้ย หมีน้อยมาได้ใช้นี่ หมีน้อยมาได้ใช้นี่
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
หมีน้อยมาได้ใช้นี่
ต้องซื้อตัวใหญ่กว่านี้เนาะ เวลาเพิ่นดึงผ้าออกนะ แค่แน่ตุ่มให้แบบนี้เนาะ เอ๊ะ ดีใจบ่ ดีใจบ่ ได้ลงมาหาพ่อนะ อ๋อ ดีใจบ่ ดีใจบ่ มามีน้อย เออ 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 แต่ 6 โมงพุ้น บ่ ก็ตื่นยังแต่เช้าแหละ ฮะ เอ้ย ก็ได้น้อยนี่ ใช้ซึ่งแท้ โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเมี้ยนเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ หมีน้อยส่อง <laughs> หมีน้อยส่องยังนี่ ส่องหาแม่จ่อย จ๊ะ จ๊ะเอ๋ หมีน้อยส่องบ่ อ่ะ สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ให้หมีน้อยดิ้นกับอีพ่อก่อน หมีน้อย หมีน้อย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี